Another day, we cross the bridge, we'll be together. Another day, another day, we cross the bridge, we'll do it better.
มาเก็บบรรยากาศ หลังวันฝนตกเมื่อคืน แต่ก็ตกไม่ได้เยอะหรอก พอชุ่มฉ่ำ พอรดน้ำต้นไม้ อ้าว ดอกอันนี้มันเป็นสีม่วงไม่ใช่เหรอ
ตายหาแล้ว
อ้าว ทำไงดีอ่ะ
มันไม่ชอบโดนแดด
โถ
ต้นอะไรนะแคทเธอรีนเหรอ
งั้นไปไว้ที่นู่นก่อนก็ได้เนี่ยไม่ต้องปลูก
หืม นี่ ตายอยู่แล้ว
เฮ้ มันยังไม่ม่วงซะทีเดียว มันคงอยากได้ดินแหละ เนี่ยมันขาดน้ำอ่ะ เนี่ยวันนี้น้ำของเรา เป็นสีนี้เหมือนเดิม เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก แต่ดูสระนี่ โอ้โหตาย ลมพัดแรงเลย
นี่ก็ได้ เบียร์
ขอหนึ่งหลุม ขอหนึ่งหลุมตรงนี้ <laughs> เบียร์บอกกูต้องทำงานอีกแล้วเหรอ เบียร์ยังไม่หายแห้งเลย <laughs> เฮ้ยน้องยังโอเคอยู่
เอาอะไร บอกว่าเอาละกำออกไหม
ออกทำไมอ่ะ
ต้นละกำอ่ะ
เสร็จแล้ว เนี่ย ดินตรงนี้ก็ดี เนี่ยหนูดินตรงนี้ก็ดี เราต้องแกะอะไรมันมั่งไหม หรือดามไว้ก่อน
ดามไว้ก่อน
โอเค อ่ะ สวยงาม
นอนที่แม่ง มัวแต่
ลีลา
อะไรก็ไม่รู้
มันเป็นไม้มงคล
มันต้นสูงขนาดไหน ก็ไม่สูงมากหรอก
ไม่สูงไม่สูง
ถ้าเกิดปลูกแค่มันก็เตี้ยๆก็ประมาณต้นนี้เนี่ย
มันเลื้อยได้เลยเหรอวะ
มะม่วงเนี่ย มันจะเลื้อยเหรอ
เออเลื้อยไว้เลื้อยส่งพุ่ม
เดี๋ยวช้าอยู่
เลื้อยส่งพุ่ม
ช้าจังเนี่ยมันเป็นไม้เลื้อยทรงพุ่มขนาดกลาง ออกดอกทั้งปี
เออไม้เลื้อยส่งพุ่มแต่มันยังปลูกไม่ได้นะเหมือนมันจะเอาโซดาไฟ ราดนี่ไง
ตายเลยแหละ
ไม่ได้ปลูกตรงโซดาไฟไม่ได้
มันจะปลูกตรงโซดาไฟอะไรนะ
ไม่พี่เขาจะล้างไม้นี่เฉย
ก็ปลูกแถว
ใช่ แล้วมันเป็นไม้เลื้อยส่งพุ่ม
ๆผมหน่อย
กระดังงาลนไฟ
ไม่ใช่ต้องมาโดนไม่ต้องร้นก็ได้กระดังงาเฉยๆมาเป็นเพลง
เป็นเพลงเลยอ่ะ
ลูกโป่งสวยๆไม่มีแล้วตรงไหนดีวะเนี่ย หน้าบ้าน เดินตรงไหนมันก็ไกลคือกัน
สรุปไม่ใช้แล้วใช่ไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
ต้นไม้สวยพี่เดี๋ยวก็วางก่อน
เนี่ยกุ้งเอาเสียมมาให้
ต้นไม้ไหนสวย
ไอ้จอบ
นั่นแหละต้นไม้สวยของพี่กุ้ง
สวยแล้ว ตอนแรกมันเป็นสีม่วงสวยงาม ต้นละเท่าไหร่นะเต้ย
หรือว่าระวังนี่
วางอะไร
เอ้ยนี่มันทางขับรถเข้า
เนี่ย ตรงเนี้ย เพราะยังไงถ้าสมมติว่าคนข้างหน้าใช่ป่ะมันก็จะโค้งรับตรงเนี้ย ตรงนี้ด้วยทำเป็นอุโมงค์อะตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยหนึ่ง แล้วก็วางขอบนี้หนึ่ง แล้วก็ตรงนู้นอีก ทำเป็นอุโมงค์อ่ะ
ก็เข้าใจอยู่ที่มึงพูดอ่ะ แต่คุณกุ้งกลัวต้นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยตรงเนี้ย
เฮ้
อ๋อ
ก็ต้นให้มันโค้งไง
ว่าไงครับพี่กุ้ง
มันแน่นไป
ถอนหญ้าก่อนถอนหญ้าก่อน ต้นของคุณกุ้งเดี๋ยวมันจะไปแย่งใต้อ่าง
นี่ด้วยนะ
ต้นนั้นได้ไหม
โอ้ยถอนไม่ขึ้นเลย บ้านหลังใหญ่ ไม่ต้องไปปลูกอะไรแม่งแล้ว ปลูกแต่ทางโซนนี้ดีกว่า เอาซะจอบพังเลย มันหักเลยเหรอ จากจอบ ตอนแรกเป็นจอบ ตอนนี้เป็น อะไรอะเป็นเสียมไปเสียแล้ว แสดงว่าดินนี่แข็งสุดๆเลย ยังจอดยังไม่เท่าไหร่เลย ควรจะย้ายหลุมไหม มาไหม สภาพจอบ
เปล่า ไม่มา พัง
ทำไมดินตรงนี้มันชุ่มอ่ะ เสร็จ หลุมที่3เฮ้ย ทำไมต้นมันด่างวะเต้ย
จนมันจะตายแล้วแหละ
อ๋อ มันจะตาย <laughs> ตกใจนึกว่าได้พันธุ์พิเศษ กระดังงาด่าง แล้วไม่ได้เอาไอ้โชคฟางออกก่อนเหรอ
ไม่มีหน้านั้นหรอก
เดี๋ยวดูโกโก้สิ แต่ว่ามันเบอรี่นี่ขึ้นดีจริงๆเลย ไอ้อีหนอน ว่าไง ออกกล้องหน่อยยิ้มหน่อย นี่ก็กินเพลินเลยเต้ย มันจะหมดอยู่แล้วเนี่ย ทำไงดีอะ
เอาออกปะล่ะ
มันจะหมดต้นแล้วอ่ะ เอาออกไปไว้ไหนอ่ะ ไว้ข้างล่างเหรอ เฮ้ย หนอนแก้วสองตัวมาได้ไงวะ
แดกอร่อยเลย
มันเกิดมาจากอะไรก่อน
เฮ้ย ต้องจับของด้วย
โอ้ยเลมอนกู
เฮ้ย
โอ้ยสู้สู้สู้
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
อะไรเรา
มันกำลังโชว์ความน่ารักอยู่
น่ารักตรงไหนล่ะ
ความน่ารักจะตาย
ทำไมถึงว้าว
โอ้ย
อันนี้มันขู่เหรอ
เออ อย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันกำลังกิน โอ้ยตาย โอ้
มันคือผีเสื้อกลางคืนป่ะ
ยน่ารักเชียว นี่ฝรั่งแดง ได้มาตัวนี้เดียว โซนี่ โกโก้ แต่ ลมก็พัดมา ลู่ลมเลยลูก ใบนี่อย่างกับกระดาษเลยกรอบกรอบ จะรอดไหมเนี่ย แต่อันเนี้ย มันโดนแดด ถ้าน้ำได้น้ำดีๆมันน่าจะงอกมาใหม่ไหม รอลุ้นนี่คืออะโวคาโด เหมือนจะรอดนะเนี่ย นี่คือต้นปีบ20 บาท ซื้อมาก็โตเท่าเราเลย150ทำไมขายถูกจัง ต้นนี้สวยเลย น้องปีบเงิน ไม่ตายไม่ตาย ตัวนี้สวยงาม งอกออกมาเพียบเลย ต้นอะไรจำไม่ได้แล้ว น้ำก็ เยอะดูกล้วย โอ้ฝนตกเมื่อคืนไม่ได้ชาร์จล้างดินให้หน่อยเลยนะ ต้นมะยงชิด ดูทรงแล้วน่าจะไปต่อ ไม่วันนี้ไม่ทำอะไรหรอ
ไม่ทำจะพักผ่อนก่อนกลับ
พักผ่อนแล้วเหรอ ว่าศาลาเราเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จเสร็จตรงไหนล่ะยังไม่สวยงามเลย ยังไม่เสร็จเลย
เมื่อไหร่เขาจะมาทำอ่ะ
อาทิตย์หน้าน่าเสร็จ ถ้ามันมานะอาทิตย์หน้าน่าเสร็จ
มันต้องมาเลย
เดี๋ยวต้องมาขัด <coughs> ให้มัน สวยงาม ก็หาเสื่อน้ำมันมาปู
แล้วก็นอนเล่น
แล้วก็นอนได้แล้ว สบาย คราวนี้
นอนชมวิวนี่ไงวิวนู่นเขา มองไม่เห็นหรอกแต่ข้ามองเห็น เรามองเห็นเขา
เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็เปิดคาเฟ่
เปิดคาเฟ่เหรอ
คาเฟ่จ้ะ
ตั้งชื่อยัง
ตั้งชื่อแล้ว
ว่า
Na Ta Sai Organic Farm and Cafe
โอ้ยซ้ำชื่อช่อง
V1 จะได้ไม่ซ้ำ
อะไรนะ
ใส่ V1 ไปด้วยจะได้ไม่ซ้ำ
V1 ยาวชื่อยาวไป
ตั้งชื่ออะไรจ๊ะ
ณ คาเฟ่ สั้นไหม
เดี๋ยวคุณกุ้งก็เอาเครื่องกาแฟ เอานั้นมาตั้ง ที่คุณตุ้งทำแล้วก็เวลาลูกค้ามาคุณกุ้งก็
อ้าวแต่เราไม่มีไฟฟ้า
ไม่เป็นไร เรามีมือถือ เวลาลูกค้าสั่งก็คุณกุ้งไหนคุณกุ้งลองพูดสิ สั่งกาแฟหน่อยครับ
รับอะไรดีคะ
ไอเปโต้เย็นแก้วหนึ่งครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
นานไหมครับ
30 นาที
โอ้ยทำไมนานจังเลยอะครับกาแฟแก้วหนึ่ง
ก็กว่าไลน์แมนจะมาส่ง
โอ้ ไม่ได้คุณต้องพูดว่าไรเดอร์กว่าไรเดอร์จะมาส่งเออไปโฆษณาให้เขาทำไมล่ะ
อ๋อ กว่าไรเดอร์จะมาส่งก็ประมาณ30นาทีแหละ ไม่เกินนี้แหละ การันตี30นาทีคุณได้กิน
นี่คุณ คาเฟ่คุณเป็นแบบนี้เลยเนี่ย
ขณะรอก็เชิญเที่ยวชมไม้ชมนกได้เลย
เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งใช่ไหม โอ้ เอา
ก็เดี๋ยวก็ได้กิน
เอาง่ายๆอย่างนี้เนาะแล้วบอกอยากเปิดคาเฟ่โอ้คุณเล่นอย่างนี้เลย
คาเฟ่ ก็เปิดแล้วนี่ไง คุณผู้ชมบอกว่า กูว่าแวะซื้อคาเฟ่ข้างนอกก่อนก็ได้มั้ง <laughs> หรือไม่อีกทีก็ไม่มาแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรเลย
ทำอย่างร้านขายขนมปังชื่อดังเลยนะรอครึ่งชั่วโมงเนี่ย
ใช่
โอ้โห อ่าแต่ดูแล้วกันจะได้ใช้บริการไหม
กาแฟในป่า ว่าจะกลับ แวะรดน้ำน้องสักหน่อย เอาเฉพาะโกโก้ มันต้องบำรุงเป็นพิเศษ เสร็จแล้วเหรอ เนี่ยไม่ตายหรอก สู้ชีวิตอยู่ มีใบเล็กใบน้อยงอกมาเห็นไหม แสดงว่าต้นนี้ปังอยู่ แต่ว่าต้องรดน้ำให้มันไง แค่นี้เหรอ
ฮะ ตรงไหนอีก
ตรง อะไรวะ นี่ฝรั่ง
ไป แต่ร้านข้าวปิด
ไม่ปิดหรอกนะฝรั่งอีก
รอบแล้วไม่ได้กิน
ฝรั่งฝรั่ง พอแล้ว นี่โกโก้นี่โกโก้
อุ้ยเจ็บ
เจ็บเท้าแล้วใช่ไหม นี่มีต้นนี้อีก น่ะตรงนู้นต้นหนึ่งตรงนู้นต้นหนึ่ง โกโก้
บ่นจริงๆเลย ว่าจะกลับเนี่ยบ่นจริงเลยคาเฟ่ปิดแล้ว
คาเฟ่ปิดแล้ว
กลับก่อนนะคะคาเฟ่ปิดแล้ว
กลับก่อนนะคะ
อ่ะงั้นก็ลาท่านผู้ชมสักหน่อยสิ
อาทิตย์นี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันอาทิตย์ใหม่ คลิปหน้าอาทิตย์ใหม่ ไงต่อนะเตย
มันไม่มีอะไรเลยวันนี้มันไม่ได้ทำอะไรเลยเออ
วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกทำอะไรนักหนาเหนื่อย
เออ ก็ชิว
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานและพักบ้าง
ๆอืมอ่ะอย่าลืม
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันนะคะ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายไม่ทัน
ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนขุนด่านนะคะ รถติดมากเลยกว่าจะขึ้นมาได้นะ ปกติขึ้นมามันก็ไม่ได้มีรถเยอะอะไรขนาดนี้ ก็วันแม่คนก็จะเยอะเป็นพิเศษ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะเช่ารถกอล์ฟนะคะ ดูซิว่าจะเช่าได้ 4ที่นั่ง โอ้ยเจ็บ ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทาง
อ้าวไม่เห็นติดเลย
กดเดินหน้า
ฮะ
เหยียบได้เลย ชนไหม
เดี๋ยวระวังเดี๋ยวให้คนไปก่อน
หมอโอเคมันทึก
เหมือนพวกลิฟต์ไฟฟ้า
อ๋อ
เหมือนโฟล์คลิฟต์
ใช่
ระวังรถ
เล็กเล็กเล็ก
ตอนนี้เราอยู่เขื่อนไงเราบอกไปแล้ว
เอาเหรอ
นู่นประชากรมาเที่ยวเขื่อนได้เยอะแยะไปหมดเลย แต่เขาห้ามเราขับไปนะ เขาให้เราไปทางนี้
ไม่ให้ไปเขาช่องลม
โอ้คนเยอะขนาดนั้นเลย
อืมเปล่า
เดี๋ยวคืนรถก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวไปไหนจ๊ะ
เฮ้ยต้อยระวังเขาจะชนเรา <laughs> กลัว
กัน
เบรกเป็นหรือเปล่า เบรกเป็นหรือเปล่า
เบรกไม่เป็น
เบรกไม่เป็นไม่ดีเข้า
ครั้งแรกเลยนะที่คิดที่ได้ขับ
แล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมได้นั่ง
เย่ โอ้ก็เป็นครั้งแรกเลย ที่ได้นั่ง
เดี๋ยวจะไปเที่ยวสันเขื่อนจากตอนที่แล้วตอนคลิปแรกๆของเราคือ
เดิน
มาแค่เนี้ยพอละเพราะมีสองคน
เดินแค่นี้เหนื่อย
ไม่ได้ตังค์
เหนื่อย มันไม่ได้เสียดายหรอก มันงก
เสียดาย
<laughs> มันงก
อันนี้คนเยอะ
อุ้ยต้นหูกระจงสวยเลย
โอ้โหที่ไล่เราจะขนาดไหนวะเนี่ย
โอ้โหมันแคะ หูกระจงแคะ ขาวโบ๊ะเลยเขื่อน เราคงจนสัตว์ <laughs> สันถนน
เขาให้เดินได้แหละมันก็ไม่มีใครเดิน
อ้าวแล้วเราไม่เดินอ่ะ เราขี้เกียจ
ไม่รู้เราจะไปให้สุดเลย
อันนี้คือ
ก็เราเช่ามาแล้วอ่ะ
เจ้าพ่อขุนด่าน
เออ
มันเดิน
โอ้ยข้างล่างนี่สิน่ากลัว
ได้แค่นี้
ฮะ
ดูดิ ข้างล่างอย่างเสียวเลยอ่ะ อุ้ยกุ้งได้อีก feel นึงเลยกุ้งไม่เคยมาแบบสูงๆเลย
จริงเหรอ
ใช่ยังไม่เคยออกมาแนวนี้เลย อืม อืม
เนี่ยทางไปจอดช่องลม หืม ไอ้เหี้ยไปไหนแล้วจะดูวิว
เหยียบไปไหนกูจะดูวิวไอ้หอย
นี่ไง
เออ
ดูดิข้างล่างนะ
ยืนตรงกลาง สวัสดีคนเล่นน้ำ
เนี่ยนะคุณกุ้งก็ลงไปข้างล่าง
อ้าวขับดีๆ เสียวอีก ถ้าขับให้มันตรงๆหน่อยดิ
ก็ดูวิวสองฝั่งไง
อ๋อ
เออ
วันนี้ท่านได้แบบ
เป็นไงข้างล่าง
เบียร์เย็นๆสักป๋องนะ
นี่คือเราขับไปได้ใช่ไหม
ห้ามบุคคลภายนอกเดินเข้า
เราขับรถได้
ก็ไม่รู้ ตอนที่เขาพูดก็ไม่ได้ฟัง ห้ามไปตรงไหนห้ามไปตรงไหนไม่รู้เรื่องเลย
ห้ามจอดตรงไหนก่อน
แต่น้ำข้นมากเลย
ตรงนี้มั้ง
นี่ไงนี่ไงคุณกุ้งลงทางนี้สปริงเวย์เนี่ย
No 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 no
น้ำมันข้นมากเลยนะ
กุ้งลงตรงนี้เนี่ย
ห้ามจอดรถกอล์ฟเขาห้ามจอด
เห็นไหมเธอเขาไม่ได้ให้จอดก็ชะลอนี่ไง
เขาห้ามจอดไปเร็วๆไม่ได้
ก็ไม่ได้จอดก็ชะลอ เนี่ยคุณกุ้งลงตรงเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
สไลเดอร์ลงไป
เขาห้ามจอดโดนปรับ2,000เลยนะ
ได้เด้อดิ่งลงไปเลยเหรอ
เออ
ดิ่งมาเลยครับ
หัวใจกูวายตายก่อนน่ะ เพลินเลยสิ
นะ
ขับรถเพลินเลย เรากลัวกลัว
กลัวอะไรจ๊ะ
จะจอดอย่างเดียวเลย โอ้ยขับให้มันตรงๆหน่อยเดี๋ยวมันเกินลงไป
ก็นี่ไงดูดิ จะกลัวอะไร
ก็กลัวไปหมดแหละ
ก็ให้ดูริมๆมาสูงๆนี่ไง
เดี๋ยวขากลับค่อยดูขับตรงเข้าไปก่อน
จะไปกลัวอะไร
กลัวเต้ยลงออกนอกเส้นทาง
ซ้ายทีขวาที
เออ ไม่ตาย หัวใจจะวาย เอาให้มันตรง
ไหนจุดพักอยู่ไหน
ๆมันไม่มีจุดพักหรอกขับไปเรื่อยๆ ถึงแล้ว
พามาดูบรรยากาศสันเขื่อนขุนด่านปราการชล ก็สูงมากสูงมาก
กลัว
คุณกุ้งกลัวอะไรอีกคะเนี่ย
กลัวความสูงนี่แหละ
เอาแล้วขึ้นมาทำไมที่อย่างนั้นอ่ะ
อยากมาที่สูงสูง
เออแล้ว
กลัว
อ๋อ มันจะขึ้นมาทำไม
นี่แหละ ตอนเด็กไม่ยอมดื่มนม
<laughs> เกี่ยวอะไรกัน
อ้าวก็พี่กลัวความสูงไง
ตามเธอไว้นั่นน่ะ ไปต่อไป
เนี่ยต้นไม้เนี่ยสูงสูง อ๋อมันมีเขาตรงนี้แล้วก็ไล่มา สวย สวยมองไปทางไหนก็มีแต่เขา
มีแต่เขาไม่มีเรา
แล้วเราอยู่ไหน ถึงแล้วปลายทาง ขุนด่านปราการชล และก็มีคาเฟ่ แวะทานอะไรหน่อยไหมคะเดินทางมาเหนื่อยๆ
ใครเหนื่อย
อุ๊ยอยากกินสมูทตี้โยเกิร์ต
เมื่อกี้ยังบอกเขาหลอกขายไอ้เหี้ยสุดท้ายมันก็ซื้อเลยกิน
อยากกินซื้อให้หน่อย
เอาแอบไว้กลางเลย
ร่วงหมดแล้วอ่ะ